ตอนนี้หนูเป็นเชฟค่ะ
ตอนนี้ผมเป็นนักมวยครับ
โอกาสนั้นจะเป็นหัวใจสำคัญในการที่พัฒนาเด็กและเยาวชน กรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนนั้นมีหน้าที่ในการดูแลแก้ไขบำบัดฟื้นฟูเด็กเยาวชนในกระบวนการยุติธรรมเรามีบุคลากรที่เราเอามาฝึกฝนเด็กและเยาวชนเองไม่ว่าด้านการศึกษาด้านฝึกอาชีพคือปัญหาน่าจะเป็นปัญหาเดียวในเชิงของการ พัฒนาแล้วไม่ตอบโจทย์หรือคุณภาพเราอาจจะสู้ทัดเทียมกับสิ่งที่สังคมต้องการยังไม่พอปัจจุบันกรมพินิจก็ได้มีการเปิดให้มีส่วนร่วมร่วมกับองค์กรภาคเอกชนภาคส่วนอื่นและภาคประชาสังคมนะครับในการเข้ามาทำหน้าที่ร่วมกัน ในการทำกิจกรรมในการแก้ไขปัญหาผู้เด็กและเยาวชนในกลุ่มกระบวนการยุติธรรมนี้
ก่อนหน้านี้ก็เคยใช้ชีวิตแบบว่าเที่ยวหลงระเริงอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วก็ หลงผิด ได้เข้าไปอยู่ในส่วนของที่บ้านปราณีค่ะแล้วก็ได้รับโอกาสจากโครงการสานฝันปั้นเชฟรุ่นที่สองโครงการเชฟแคร์ค่ะได้ออกมาเรียน ทำด้านอาหาร จากเมื่อก่อนกับตอนนี้ก็คือตอนนี้ชีวิตเปลี่ยนไปคนละแบบเลยค่ะก็คือได้ประสบการณ์ได้ความรู้แล้วก็รวมถึงเรื่องการแบบค่าใช้จ่ายอะไรเงี้ยค่ะเราก็ได้ ตรงเนี้ยมาจุนเจือชีวิตเราด้วยค่ะตอนนี้ในอนาคตที่คิดไว้ก็คงจะทำงานด้านอาหารเนี่ยค่ะแล้วสามารถแบบเปิดร้านเป็นของตัวเองได้ อยากขอบคุณที่แบบ ให้โอกาสได้ก้าวออกมาใช้ชีวิตอีกครั้งหนึ่งค่ะ
อีกส่วนหนึ่งที่เราใช้เป็นกลไกในการพัฒนาเด็กก็คือเรื่องกีฬาเรามีโครงการเกี่ยวกับเรื่องกีฬาหลายโครงการนะครับยกตัวอย่างเช่น โครงการชกมวยเราทำร่วมกับโรงเรียนราชาธิวาสนะครับในกรุงเทพนี้ ผ่านค่ายราชายิม
ผมเคยซ้อมตั้งแต่เด็กๆครับแล้วก็หยุดไปกระทำความผิดโดนจับมาอยู่ที่ศูนย์ฝึกอบรมเด็กและเยาวชนเขตหนึ่งครับพอออกมานี่ครอบครัวมีความเชื่อมั่นในตัวเรามากกว่าเดิมครับทุกวันนี้ได้แบบ เหมือนเป็นคือช่วยเหลือครอบครัวได้ครับทาง คือผมหาเงินหาตังอะไรให้ครอบครัวได้ครับ พอหลังจากพ้นโทษมาใช่ไหมครับก็มาอยู่ซ้อมมวยที่นี่เหมือนเดิมครับเพื่อที่จะเอาอนาคตผมขึ้นไปให้ได้ไกลกว่านี้ครับเพื่อที่จะได้ทำตามความฝันได้ได้เป็นยอดมวยได้ไปต่อยวันลุมพินี แบบนี้ครับได้ไปต่อยวันแชมเปี้ยนชิพอย่างนี้ครับแล้วก็ได้เป็นทหาร อย่างที่อยากเป็นครับ
เราเชื่อมั่นว่าภารกิจในการถ่ายโอนหน้าที่ของเราซึ่งเป็นรัฐเนี่ยนะครับบางอย่างไปให้กับองค์กรสำคัญสำคัญเหล่านั้นเนี่ยซึ่งเขาให้ความร่วมมือเป็นอย่างดียิ่งนั้นนะเกิดประสิทธิภาพ ได้จริงอย่างที่เราตั้งใจเรา มีการจัดทำสถิติปัจจุบันนะครับเด็กที่ถูกปล่อยจากเราไปแล้วปีที่หนึ่งนั้นเราเรามีสถิติเดิมอยู่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปีที่ผ่านมาเราลดลงเหลือ สิบเก้าจุดหกหก ล่าสุดเมื่อวันที่สามสิบเมษายนนี้เราเหลือ สิบห้าจุดสองสาม อันนี้เป็นข้อบ่งชี้ที่ชัดเจนเลยนะครับว่าแนวทางในการพัฒนาเด็กเยาวชนร่วมกับภาคส่วนอื่นๆนะครับโดยการถ่ายโอนภารกิจบางอย่างให้เขาช่วยพัฒนาเด็กให้เราเนี่ยสามารถทำให้เด็กนั้นไม่กลับไปทำผิดซ้ำได้ กรมพินิจนั้นพยายามแสวงหาวิธีการที่เหมาะสมในการที่พัฒนาและแก้ไขเด็กเยาวชนนั้นหากเรา ต้องการผลลัพธ์ใหม่ นะครับผมว่าวิธีการอาจจะไม่ใช่วิธีเดิมที่เราเคยใช้ เราจำเป็นต้องแสวงหา วิธีการใหม่ๆที่เหมาะสมกับสภาพการและสิ่งแวดล้อมต่างๆในรอบตัวเราที่มีความเปลี่ยนแปลงมีความรวดเร็วนะครับทุกองค์กรก็สามารถ ใช้ให้เป็นประโยชน์กับองค์กรท่านเองได้เพื่อตอบโจทย์ของความคาดหวังของสังคมเช่นเดียวกัน